ที่เข้ามานะครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวสินค้าเองเนี่ยเป็นอะไรที่ได้รับความสนใจในงานมากวันแรกที่เราเริ่มกันไปเมื่อวานนะครับ
มันพิเศษยังไงคะ
ไอติ
ครับ
เครื่องนี้
มอ่ะ
คือลักษณะของมันเนี่ยมันเหมือนกับพอเราอุปกรณ์เสียบเสร็จสรรพเรียบร้อยกดปุ่มปั๊บ เกล็ดน้ำแข็ง
ค่ะ
จะไหลออกมาเลย
นี่คือทางเจ้าหน้าที่เจ้าของนะคะ
นี่คือตัวเจ้าของสินค้าที่เป็นผู้นำเข้า ครับ
Can you show me how it works?
You can press 2 seconds.
2 second กดไปประมาณ 2 วินาที เท่านั้นเองแล้วเครื่องก็จะทำงาน
The ice will come out within 20 seconds.
ประมาณ 20 วินาทีครับ
20 วินะคะ น้ำแข็งจะออกมาเป็นเกล็ด โดยตรงนี้ก็คือคุณจะใส่อะไรเข้าไปก็ได้ใช่ไหมคะคุณกวิน
ใช่ครับถูกต้องครับ
เป็นนมก็ได้
อันนั้นเป็นนม
ครับ flavor เป็นลักษณะของการใส่
ไอศครีม
flavor เข้าไปครับ
รสอะไรก็ได้
ใช่ครับ
นะคะ โดยที่ไม่ต้องปกติเราจะเห็นว่าต้องเป็นก้อนแล้วมาใส
ว้ามาแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้ไม่ต้องใสจากน้ำเป็นน้ำแข็งเลย
มันก็จะเป็นเทรนด์ของไลฟ์สไตล์ที่เราจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้ร้านไอศครีม ร้านเค้กร้านเบเกอรี่ที่เป็นเทรนด์ใหม่ที่เราไปทานกันเนี่ยนะครับ มีเรื่องราวเหล่านี้เข้ามา
เก๋อย่างนี้เด็กชอบเลยอ่ะ
การทำอย่างนี้ออกมาเนี่ยสิ่งที่มันเห็นคือคนบริโภคก็จะมีความรู้สึกตื่น
เหมือน ฝนตก
ตื่นเต้น
เต้นไปด้วย
อ่าใช่ใช่
ใช่ครับ
ค่ะเป็นเหมือนเกล็ดหิมะเลยนะคะ
น้ำแข็งใส
ขออนุญาตลองจับนะคะ
ครับก็เดี๋ยวรอถึงเวลาผมจะใช้เวลาประมาณ 2 นาทีครึ่ง
มันละเอียดมากๆเลยอ่ะมันก็คือว่าสะดวกรวดเร็ว 20 วินาที
ใช่ครับ
เท่านั้นเองแล้วก็จะเปลี่ยนรสไปได้เรื่อยๆ
ครับ ถูกต้องครับ
นะคะ ก็จะเป็นไอศครีมแบบนี้ออกมานะคะ Thank you ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ทางด้านนี้คุณปริ้นเป็นไงบ้าง
ทีนี้ ดู